สวัสดีครับ เราอยู่หน้าวัดพระเงินนะครับผม ไปดูต้นไม้กันครับ นี่ปากทางเข้านะครับ ต้นไม้มีเยอะมากเลยนะครับ ไปดูกันครับผม ตรงนี้เป็นตลาดขายส่งต้นไม้นะครับผม เราเดินตามทางไปครับ มันจะเป็นล็อกๆนะครับผม มีหลายร้านนะครับ ตลาดอยู่วัดพระเงินนะครับ ตลาดวัดพระเงินนะครับผม ต้นไม้มีหลายประเภทนะครับ นี่นะครับ ไม้ใบก็มีเยอะนะครับผม ไม้ดอกนะครับ กระบองเพชรก็มีนะครับ กระถางสวยงามก็มีนะครับ
แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวกินกาแฟแป๊บนึงเดี๋ยวไปดูกันว่าไปไหนครับผม
ตรงนี้เป็นร้านกาแฟนะครับผม อยู่ในตลาดวัดพระเงินนะครับ กาแฟอร่อยนะครับ มาถ่ายรูปกันได้นะครับผม
เราไปกันต่อนะครับ
ไปกันต่อแล้วนะครับ ถ้ามาเอารถมาจอดข้างร้านนะครับผม ต้นไม้มีเยอะนะครับ อันนี้เป็นสับปะรดสีนะครับ ที่นี่กว้างมากนะครับผม มาซื้อของตกแต่งซื้อต้นไม้ตกแต่งกันได้นะครับ นี่เฟิร์นนะครับ ไม้ดอกสวยๆนะครับ ที่นี่มีหลายร้านนะครับผม เราพาดูไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆจะซื้อไปตกแต่งบ้านก็ได้นะครับ หรือมาดูหาไอเดียก็ได้นะครับผม หรือจะซื้อไปขายก็ได้นะครับ ซื้อไปขายก็ได้นะครับ ที่นี่มีเยอะมากครับผม กล้วยไม้ครับ สวยมากเลย นี่ว่า ถ้าเพื่อนๆชอบกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ